ตำบลควนลังอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาเนี่ยค่ะก็ถูกน้ำท่วมหนักสุดในรอบ 12 ปีนะคะขณะที่อำเภอเทพาน้ำจากแม่น้ำเทพาค่ะก็หล่นตะลิ่งนะเข้าท่วมพื้นที่ริมแม่น้ำด้านในอำเภอค่ะเขาแจ้งเตือนชุมชนริมแม่น้ำให้เตรียมรับมือกับสถานการณ์น้ำในช่วง 1-2 วันนี้ด้วยเหมือนกันค่ะ สถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่รอบนอกของอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาโดยเฉพาะพื้นที่ตำบลควนลังได้รับผลกระทบหนักที่สุดในรอบ 12 ปีค่ะนับตั้งแต่เกิดเหตุน้ำท่วมใหญ่ของอำเภอหาดใหญ่แหลกปี 2553 ขณะนี้เนี่ยระดับน้ำก็ยังคงท่วมสูงในพื้นที่หมู่ 3 นะเช่นที่ชุมชนลังวัดควนลังชุมชนลังสนามกีฬาเนินคุ้นทองแล้วก็ชุมชนเมืองไม้กาวชาวบ้านเนี่ยต้องใช้ชีวิตโยทำกลางน้ำท่วมมา3 วันแล้วนะคะส่วนเส้นทางถนนเพชรเกษมช่วงเทเซเยควนลังมายังเซเยสนามบินนอกก็ยังมีน้ำท่วมถนนนะจนต้องปิดกันเส้นทางเข้าออกค่ะเปิดให้รถเนี่ยวิ่งได้เลนเดียวนะคะทางนี้เนี่ยตำบลควนลังก็เป็นพื้นที่ปลายน้ำค่ะรับน้ำที่ไหลมาจากเถือกเขาแก้วแล้วก็เขาวังผ้าน้ำตกต้นงาช้างแล้วก็น้ำตกต้นปลิวก่อนที่ว่าจะไหลลงสู่คลองระบายน้ำของภูมินาดำริหรือว่าคลองรอนึงค่ะแล้วก็ไหลออกสู่ทะเลสาบสงขลา
ค่ะ นั่นอย่างที่เห็นนั่นคือคลองต่ำบริเวณแยกสนามบินนอกนะคะก็จะเห็นว่าน้ำเนี่ยร่อนสปริงเวย์ออกมาก็เลยทำให้ท่วมพื้นที่ผิวจราจรแล้วก็พี่น้องประชาชนชาวบ้านที่อยู่ริมคลองนะคะเพราะฉะนั้นก็เป็นกำลังใจให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ของตำบลควนลังด้วยนะคะส่วนที่อำเภอเทพาค่ะมวลน้ำจากแม่น้ำเทพาก็หล่อนตะลิงไหลเข้าท่วมพื้นที่ริมแม่น้ำบางหมู่บ้านเนี่ยถูกตัดขาดถูกถนนน้ำท่วมนะคะอย่างที่บริเวณหมู่
ใช่ค่ะ มันค่ะ
6 ตำบลปากบางน้ำก็ไหลเข้าท่วมถนนบานโคกตอนพรวนค่ะซึ่งเป็นเส้นทางที่จะออกไปยังตัวเมืองเทพาก็ทำให้เส้นทางถูกตัดขาดรถไม่สามารถผ่านไปได้เพราะว่าน้ำเนี่ยไหลเฉียวแรง
อืม ค่ะ
ทางนี้มวลน้ำได้หล่อนตะลิงตั้งแต่คืนวันที่ 19 ธันวาคมที่ผ่านมาแล้วก็ระดับน้ำเนี่ยก็สูงขึ้นเรื่อยๆด้านนายสิทธิชัยเทพภูษานายอำเภอเทพาก็ได้แจ้งเตือนไปยังพื้นที่ซึ่งอยู่ตลอดแนวแม่น้ำเทพา5ตำบลประกอบด้วยตำบลปากบางตำบลเทพาตำบลท่าม่วงตำบลสะกอมแล้วก็ตำบลลำไพรให้เตรียมพร้อมรับสถานการณ์น้ำหล่อนตะลิงเข้าท่วมในช่วง 1-2 วันนี้ด้วย